สวัสดีค่ะ ร้าน Mayya Salon Nail and Eyelash มามื้อนี้สิมาล้างสีเล็บเจล ล้าง พี วี ซี แล้วก็มาทาสีเล็บเจลใหม่นะคะ ลูกค้าท่านนี้ค่ะ ต่อไปได้ยังบ่ถึงเดือนค่ะ แต่ว่ามันก็เริ่มยาวแล้วลูกค้าก็อยากเปลี่ยนลายเปลี่ยนสีแล้ว มารอบนี้ว่าจะเอาสีหวานๆ <coughs> อันดับแรกเราก็มาเจียสี เจีย พี วี ซี ออกก่อนนะคะ ลูกค้ามาน่ะนิ้วขนาดเล็บตอนน่ะนิ้วกลับมาครบทุกนิ้วเลยไม่มีหลุดเลย สีก็ไม่มีถลอก หลังจากเจียอ่า พี วี ซี ให้บางลงแล้ว เราก็มาห่อน้ำยาอะซิโตน แล้วก็มาดันดันดันอ่า พี วี ซี ออกเนาะค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดสิบนิ้ว ห่ออะซิโตนแล้วก็มาเคลียร์หน้าเล็บออก ใช้คุชเชอร์นะคะ ขูดขูดขูดออก ส่วนที่มันยังแข็งอยู่ก็คือ รีมูเวอร์ ทาซ้ำแล้วก็ขูด จากนั้นเราก็จะมาใช้หัวเจีย หัวเจียกระดาษทรายมาขัดต่อเนี่ยค่ะ ใส่หัวเจียกระดาษทรายมาขัดหน้าเล็บต่อให้อ่าเล็บเรียบให้ พี วี ซี หลุดร่อนออกให้หมดจดให้สะอาดนะคะ แล้วก็เป็นการเคลียร์หน้าเล็บอ่าลบความมันของเล็บออก เพื่อที่เราจะทำการทาสีต่อไปนั่นเอง โอ้ย มีฮอดไอใส่เสียงพากย์บัด เจียให้ครบทั้งหมดทั้งสิบนิ้วแล้ว จากนั้นเราก็ใช้บลัฟ ใช้บัฟมาเคลียร์หน้าเล็บออกเพื่อให้เรียบเนียนยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้สมูท เอาพากผิดขั้นตอน อันนี้บ่แม่นใช้บัฟค่ะ ใช้หัวเจียตะกระดาษทรายมาเจียออกแล้วเราก็จะใช้หัวเจียเม็ดข้าวสารมาเปิดหนังค่ะ หัวเจียเม็ดข้าวสารเปิดหนังขึ้นเพื่อให้เราจะตัดหนังเคลียร์หนังง่ายได้ง่ายขึ้น เปิดขึ้นเฮ็ดหยัง เปิดขึ้นเพื่อให้ทาสีเล็บทนแล้วก็ให้โค้งสวยได้รูป จากนั้นจั่งสิมาใส่บัฟค่ะ ใช้บัฟขัดหน้าเล็บให้เรียบเงายิ่งขึ้น เพื่อบ่ให้เป็นครุเป็นคละ เพื่อที่จะพร้อมทาสีนะคะ บัฟไปเลยครบทั้งสิบนิ้วแล้ว จากนั้นเราก็จะมาใช้น้ำยาหนัง อ๋อ ยังบ่แล้วอยู่พากไปทั่วทีปทั่วแดน จากนั้นเราก็จะมาใช้ตะไบแต่งทรงเล็บก่อนนะคะ ใส่ตะไบจัดแต่งทรงเล็บก่อน เพราะว่าบ่ทันได้จัดทรงเล็บ จากนั้นเราก็จะมาใช้น้ำยาหนังนิ่มค่ะ น้ำยาหนังนิ่มแล้วก็ใช้พุชเชอร์ดันดันขึ้นไปเพื่อจะทำการตัดหนัง ญาญ่าเฮ็ดเล็บจะเคลียร์ จะเคลียร์หน้าเล็บตัดหนังทุกเคสนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าหนังน้อยหนังเยอะ แต่ว่าก็คือตัดให้ทุกเคสค่ะ ใส่คุชเชอร์ดันดันดันเปิดหนังขึ้นไป แล้วก็เก็บโค้งเล็บให้สวยงาม ทำทั้งหมดให้ครบสิบนิ้ว จากนั้นญาญ่าก็จะมาไล่ตัดหนังค่ะ ตัดหนังก็จะทำการเปิดหนังข้างบนขึ้นอย่างเงี้ย เพื่อทาออกมาแล้วเล็บจะได้ดูสะอาดสะอ้านดูโค้งเงางามแล้วก็สีติดทนนะคะ ตัดตัดเล็มไปจนว่าครบทุกสิบนิ้วจ้า คลิปนี้ก็จะยาวแหน่จักหน่อยอุตส่าห์ฟังให้จบเด้อ อยากให้ดูขั้นตอนการทำเล็บสไตล์ญาญ่าแบบแบบแบบจัดเต็มแบบว่าตั้งแต่ต้นจนจบว่าญาญ่าทำเล็บยังไง มีเทคนิคการทำเล็บยังไง มีขั้นตอนไหนบ้าง เบิ่งดูสัวสิแล้วแต่ละขั้นตอน จากนั้นก็จะมาลงไพรเมอร์เพื่อไล่ความชื้นจ้า และญาญ่าก็จะมาลงเบส hard gel ของบาดาก้านะคะ เพื่อเสริมหน้าเล็บให้แข็งแรงแล้วก็เพิ่มสีติดทนนานยิ่งขึ้น ทาไป จากนั้นเราก็จะมาเริ่มลงสี สีลูกค้าจะเอาสองสีก็คือเป็นนิ้วกลางสีเงินแล้วก็ส่วนนิ้วต่างๆอื่นนั้นก็จะเป็นสีชมพูเป็น glitter ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพู glitter ใหญ่ แล้วก็สีเงิน glitter ใหญ่ เป็นของยี่ห้อ เป็นของยี่ห้อมิลานนะคะ สี glitter ยี่ห้อมิลาน อันนี้คือสีสวยเวอร์ glitter ชัดเม็ดใหญ่ผสมเม็ดเล็ก ทาออกมาก็คือขัดผิวมาก ลูกค้าถูกใจมาก ลูกค้ามารอบนี้บอกว่าขอหวานๆบ่เพ้นแล้วบ่ติดอะไรว่าซั่น เพราะว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะใช้มือทำงานทำขนมนะคะ จากนั้นก็มาปิดจบด้วย top เงา เออ ถ้าปิดจบ top เงาไปยิ่งจึ้งขึ้นคักกว่าเก่าบัดทีนี้ สวยจึ้งขึ้นไป เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาใส่ออยจ้า นี่คือผลงานที่เสร็จจ้า